สวัสดีครับ วันนี้นะคะเรามาทำน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็นำผักผลไม้ของเรานะครับ มาล้างทำความสะอาดนะฮะส่วนตัวนะฮะเลือกใช้เป็นน้ำยาล้างผักนะฮะแช่ประมาณ 10-15 นาทีนะฮะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีก 2-3 รอบนะครับ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรดีท็อกซ์นะครับช่วยในเรื่องของผิวพรรณลดการอักเสบของสิวนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารนะฮะใครที่มีปัญหาท้องผูกแบบอาทิตย์หนึ่งถ่ายหนึ่งครั้ง ก็สามารถไปทำทานได้นะครับ หรือคนที่มีปัญหาสิวอักเสบมากๆ มีผดผื่นหนองแบบนี้ที่แบบทานยาหรือว่าหายาหาครีมอะไรมาทานแล้วไม่ดีขึ้นนะฮะลองทำสูตรนี้ดูนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่สิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นนะฮะแต่ว่าพอได้ดื่มแล้วเนี่ยสิวก็คือดีขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นมากๆเช่นกันนะฮะก็เมื่อเราเตรียมผักผลไม้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เอามาเข้าเครื่องปั่นนะฮะจะปั่นใส่นมหรือว่าน้ำหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับ